บ่แม่นไฟไหม้เถียงนาเด้อพี่น้องเด้อ นั่นน่ะ พากันเผาหน่อไม้เด้อ <laughs> พอสิว่าไฟไหม้เถียงนา ไปเบิ่งใกล้ๆ เอา แม่ออกกำลังพากันเผาหน่อไม้ โอ้ ที่ทำการใหม่แหม ที่ทำการเผาหน่อไม้ใหม่แหม บ่แม่นโรงสีแหลมทอง พุ้นน่ะ เบ้ย อันนี้ยังคัก อันนี้บ่แม่นไฟไหม้เถียงนาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นที่ทำการเผาหน่อไม้แห่งใหม่ ของคณะแม่ออกอาสา พุ้นน่ะ อู้ทู พุ้นน่ะ
บ่มีว่าไฟจะดับ
บ่มี
ไฟจะมอดว่าติ
ถ้าฟืนบ่พอเฮาก็นี่แล้ว ใส่เสาเถียงนานี่ล่ะต่อเลยอะ บ่ต้องย้าน พุ้นน่ะ โอ้ย
โอ้โห
ควันกุความกุ้นวะ เฮาเอาหน่อไม้เลี้ยงเนี่ย ที่เฮารับมาจากภูกระดึงเนี่ย เอามาจากบ้านเขาแล้ว เฮาก็เอามาเผาอยู่บ้านเฮา แต่ว่าบ้านเฮากับบ้านเขาเนี่ยมันอยู่ห่างกัน ห่างกันตรงใด เฮาต้องผ่านเขา ทางภูผานกเค้า ขนมาพี่น้องเอ้ย ผ่านเส้นทางทางดวงจันทร์ <laughs> กว่าสิมาฮอด นี่เป็นหม่องที่ป้าๆ พากันเผาอยู่ซุหม่อง แล้วก็พากันเผาอยู่กับเถียงนอกเถียงนานะครับ อันนี้บ่แม่นไฟไหม้เถียงนาเด้อพี่น้อง เห็นควันกุควันกุ้มอยู่แบบนี้ อันนี้คือกำลังพากันเผาเนี่ย เพิ่งลง ฟ้าวลงหน่อไม้แล้วก็ฟ้าวกันเผา ก็แยกไปคนละเถียง คนละหม่อง คนละจุด เผาอยู่ในนาโคกเฮานี่แหละครับ ทางพุ้นน่ะ
เถียงไผเถียงมัน
เถียงไผเถียงมัน แต่ว่าอย่าเถียงเมีย อยู่นำเถียงนาพุ้นน่ะพี่น้อง อันนี้ก็เผานี่ ป้าก็กำลังเผามาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เฮาเอาลงมานะครับ เฉลี่ยแล้วแม่ๆ สิได้เผาหน่อไม้เนี่ย ตกคนละ 100 โล คิดเบิ่ง <laughs> หน่อไม้ 100 โล มันบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง หน่อไม้ 100 โลเนี่ย ต้องเผาแล้วก็พากันเฮ็ดเขี่ยน เฮ็ดหน่อ เฮ็ดตากแห้ง แปรรูปเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่าง แต่ละกลุ่มแต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจน เป็นกลุ่มแม่ออก ทางพุ้นก็มีอีกใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือขั้นตอนแรก หลังจากที่เอาหน่อไม้สดมาลงปุ๊บ ไทบ้านก็สิเอามาเผาแบบนี้ เผาเสร็จ บัดทีนี้ก็สิเอาไปเขี่ยน ก็สิเอาไปเฮ็ดหน่อ ก็สิเอาไปตากแห้งนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว บ่ว่าสิเป็นรูปแบบจั่งใดก็ตามแต่ ต้องเผาก่อน ขั้นตอนนี้ล่ะ มันฮ้อน มันฮ้อน พี่น้อง มันฮ้อนอีหลี เบิ่งแต่ละคนต้องใส่ผ้า พุ้นน่ะ
อีโม่งไว้แล้ว
ใส่หมวกอีโม่งไว้ ต้องเผาก่อนแบบนี้ครับ นี่หลังจากที่เฮาเอามาเผาแม่นบ่ นี่ ป้ากำลังเผาอยู่ ก็สิเผาเป็นหน่อแบบนี้ คืออย่างที่เฮาเคยบอกแล้วว่า ตอนเก็บเนี่ย เพิ่นก็พากันเก็บ พากันคัดส่วนที่มันหนาออก แต่ว่าเผาเสร็จ มันหนาอยู่ ก็ต้องมาคัดมากั้นออกคือเก่า แบบนี้นะครับ สมมุติหน่อนี่เผาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันแก่อยู่ ก็ต้องกั้นออก ก็ต้องคัดออก เอาส่วนที่มันอ่อนที่สุดไปเฮ็ดหน่อไม้เขี่ยน หน่อไม้อัดถุงนะครับ นี่ ลุงกำลังกันอยู่แบบนี้ อันนี้กันก็คือกันตัดออก เฉือนออกนะครับ เฉือนออกเนี่ย แบบเนี้ย แล้วแกะเอาเฉพาะหน่อที่อ่อนๆ อันนี้ที่กำลังเฮ็ดนี่ก็คือเป็นหน่อน้อยเนาะ หน่อน้อยเนี่ยเฮาสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงนะครับ เป็นหน่อไม้อัดถุง แต่ว่าหน่อใหญ่เนี่ยเฮาสิคัดไปเป็นหน่อไม้เขี่ยนนะครับ หน่อไม้อัดถุงเนี่ยเป็นหยังเฮาค่อยใส่หน่อน้อย เป็นหยังค่อยใส่หน่อแบบนี้ เพราะว่าเวลาอัดถุงไปแล้วเนี่ย ไทบ้านเพิ่นสิมักเอาไปลวกกิน ลวกกินกับแจ่วอีหยังซี้ครับ หรือว่าเอาไปแกงก็สามารถทุบได้เลย แล้วส่วนที่เฮาคัดออกเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ลุงกำลังตัดออก เป็นหยังต้องตัดออก เพราะว่ามันแก่ มันกินบ่ได้ บ่โกงน้ำหนักนะครับ เฮาบ่โกงน้ำหนักแน่นอน ถ้าเกิดว่าเฮาใส่ไปก็ได้ แต่ว่าลูกค้ากินบ่ได้ ก็บ่ฮู้สิโกงน้ำหนักเฮ็ดหยัง ก็เลยได้ส่วนที่อ่อนๆ ต้องคัดส่วนที่อ่อนๆ อีหลี ให้พี่น้องได้กิน เอ้า เธอคือบ่ถามฉันแน่ เธออยู่ในคลิปบ่ คนรับลูกค้ามาก็คือคนนี้เด้อ รับออเดอร์มาเด้อ นี่ครับ
หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าหน่อไม้ของคณะแม่ออกต้องเผา
มันต้องเผาก่อน
แล้วก็ต้องเผาแล้วก็ต้องนึ่ง บ่แม่นต้มเด้อจ้ะ
เผาเป็นบ่
บ่เป็น
แต่ว่าพาเพิ่นขายซื่อๆ
แม่น ขายเป็นอย่างเดียว เฮ็ดบ่เป็น ยากบ่แม่เขียว ยากแล้วเนาะ มึงมาเบิ่งติ
ไปอยู่ข้างหลังเบิ่งดิ ยากบ่ยากอะ ไปลองเบิ่ง ไปลองดมควันกับลาวเบิ่ง
โอ้ย
เบิ่ง
เอาคือบ่ใส่อันแว่นตาอุปกรณ์ที่ซื้อให้
เอ้า นั่นน่ะ เห็นบ่
เฮ้ย
เธอได้ซื้อให้อยู่แม่นบ่ แนวป้องกันควันไฟ ไป
ซื้อล่ะเนาะ
เออ
ไม่ได้เด้ เราต้องซัพพอร์ต
บุญน่ะ ซัพพอร์ตซุอย่างเอาโลด เนี่ย อันนี้คือหยังเนี่ย เป็นหยังต้องใส่
ให้สายแนนเพิ่งจ้องหนาว
<laughs> เอาใส่แบบใดที่เนี่ย
เอาสวมใส่อุปกรณ์
บ่แม่นเพิ่นเอาไว้อันไต้ยิงปลาไต้กบจังซั่น
ดำน้ำ
ใส่แล้วมันคือสกูบ้าแท้ที่ เอาจังซี่ติ
มันต้องป้องกันดวงตา มันมีควันไฟ
ควันบ่เข้า
เออ แบบนี้
แม่น ต้อง
เอาเธอลองไป
โอ้ย เธอ
ไปอยู่จุดเดียวกันกับแม่เขียวเบิ่งว่า
ฮ้อนแล้วเนาะ
มันสิเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
ฮ้อน
กว่าสิเป็นหน่อไม้ได้นี่
บ่แม่นง่ายๆ
มันบ่แม่นง่ายๆ ขนาดคนไทยก็สิบ่ไหวแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องให้คุณค่าของสิ่งที่ไทบ้านทำ มันไม่ใช่ว่าทำง่ายๆ บ่แม่นว่า อู้ ภาษาหน่อไม้อัดถุง มันสิยากอีหยัง เอ้า
ข้างในนี่ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นต้องใช้ฟืนแล้วก็ต้องฟ้าวพากันเผาเนาะ เผาเสร็จเพิ่นก็สิพากันแกะทีนะครับ ขั้นตอนมันมีหลายขั้นตอนสำหรับการเฮ็ดหน่อไม้นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นในพื้นที่นาโคกเฮา พอเอาหน่อไม้มาลง เพิ่นก็สิพากันแบ่งพูด <laughs> แบ่งพูดหน่อไม้แล้วก็กระจายกันออกมาเป็นจุดเป็นจุดนำหัวไฮ่ปลายนา นำเถียงนาเจ้าของครับ ก็สิได้เอามาเผา เฮาก็ใช้พื้นที่เถียงนา พื้นที่ท่งนาเฮาให้เกิดประโยชน์เนาะพี่น้อง บ่ได้เอาไว้ให้แค่เฮ็ดข้าวกินซื่อๆ แต่ว่ามันก็สิเป็นหม่องแปรรูปผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขายในช็อปแม่ออกนั่นล่ะ แล้วก็รวมไปถึงหน่อไม้ที่เป็นพื้นที่แปรรูปหน่อไม้ ณ ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเถียงหนึ่งที่ป้าเฮ็ดขึ้นมา โอ้ โก้ขนาด เถียงนาโก้ขนาด แต่ตอนนี้ โอ้ แสบตาได้แมงงวน มีเด็กฝึกงานเด้ มีเด็กฝึกงาน เป็นมื้อแรกที่มาเริ่มงาน
เด็กอายุหลายกว่าหมู่
เด็กที่อายุหลายกว่าหมู่ว่าซั่นนะ นี่ครับ จริงๆ แล้วไทบ้านเฮาเฮ็ดหน่อไม้เขี่ยน เฮ็ดหน่อไม้อัดถุง เฮ็ดหน่อไม้ตากแห้ง เป็นซุคนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาสืบทอด แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเฮาน่ะจะสืบทอดได้อยู่โดนปานใด ป้าๆ นี่เพิ่นเฮ็ดกันอยู่แล้ว คือเป็นทีมเก่านั่นแหละที่เฮ็ดหน่อไม้นะครับ ที่เฮ็ดหน่อไม้ตั้งแต่ปีที่แล้วที่พวกเฮาส่งออก แล้วก็เรียกทีมเก่าเข้ามาเสริมทัพ แล้วก็พากันเฮ็ดอยู่คือเก่านะครับ เป็นฝีมือของทีมเก่า บ่ได้เปลี่ยนทีมใหม่ จากทีมน้อยๆ เนี่ย ปีนี้นี่ถือว่าใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ มีคนจำนวนหลายกว่าเก่า แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันหลายกว่าเก่า เพราะว่าก็มีการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ไทบ้านก็จั่งได้มีรายได้ ก็จั่งได้มีการรับงานเข้ามาเฮ็ดนะครับ มีคนแปรรูปก็ได้จ้างงาน สร้างงานกัน เฮ็ดงานกันนะครับ ขนาดผู้ใหญ่บ้านก็มีรายได้ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
จ็อบเสริม
ป้าเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้พาลูกบ้าน พาทีมงานแม่ออกอาสานะครับ พาทีมงานแม่ออกอาสา พากันมาเผาหน่อไม้ มาอัดหน่อไม้อยู่แบบนี้ วันที่ 15 อีกรอบเด้อแม่กิม วันที่ 15 บ่แน่ใจว่าสิได้หน่อไม้กลับไทบ้านหลายปานใดนะครับ เพราะว่าเฮาอะ วิธีการก็คือเฮาให้ทางหลานๆ ทางบ้านนาโก อำเภอภูกระดึงเนี่ยครับ เป็นพื้นที่ป่าหน่อไม้ขนาดใหญ่ เพิ่นรับจากไทบ้านไว้ บัดทีนี้เฮาก็สิไปขนเอา เฮาบ่ฮู้ว่าแต่ละเทื่อเนี่ยเฮาสิได้หน่อไม้มาหลายปานใด แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่ามันหลายอยู่นะครับ ได้มาก็เฉียดๆ ประมาณเกือบตันนะครับ แต่ว่าเทื่อต่อไปเนี่ยก็สิไปรับมาอีก 2 มื้อเทื่อ 2 มื้อเทื่อนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิมาแปรรูป แปรรูปแล้วก็เอาขึ้นใส่ไว้ในโกดัง เก็บไว้เถียงฮ้างแหน่ แล้วก็เก็บไว้อยู่บ้านแหน่ แล้วก็กระจายส่งของออกไปนะครับ นี่เป็นขั้นตอนของการแปรรูปนะครับ
ทำไมเราถึง รับหน่อไม้ไม่ได้ทุกวัน
รอให้หน่อไม้มันใหญ่ทันกันนะครับ ถ้าเกิดเฮาถ่า 2 มื้อ เฮาก็สิได้หน่อไม้ไซส์เดิม ก็คือหน่อไม้ไซส์ยาวประมาณนี้ เพราะว่าเฮาต้องการหน่อไม้ไซส์นี้เพื่อสิเอาไปแปรรูปได้หลากหลาย บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้เขี่ยน หน่อไม้
อัดถุง
อัดถุง แล้วก็รวมไปถึงหน่อไม้ตากแห้ง เฮาใช้หน่อไม้ไซส์นี้นะครับ เฮาก็เลยต้องรอให้มันใหญ่ทันนะครับ รอให้มันใหญ่ทัน แม่ๆ เพิ่นก็สิ แบบนี้บ่แม่นใช้ได้เบิดเด้เนี่ยพี่น้อง มันบ่สามารถใช้ได้เบิดเด้แบบนี้ เวลาป้าๆ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็ต้องไปกั้นไปตัดออกเด้นี่ นี่ ไม้สั้นเนี่ย เขาคัดเฉพาะอ่อนๆ ส่งไปครับ อันนี้คือหน่อไม้ยาวๆ นะครับ หน่อไม้ยาวๆ เฮาเนี่ย เฮาก็สิต้องมากั้นออกอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน่อไม้สั้นๆ เนี่ย จริงๆ แล้วใช้การได้อีหลีนะพี่น้อง แค่นี้เองครับ แค่นี้เองที่สามารถใช้การได้ครับ ที่สามารถเอาไปเขี่ยน แล้วก็เอาไปอัดถุงได้ แค่นี้เอง กินบ่ได้ตัดถิ่มครับ ถ้าเกิดว่าเฮาได้หน่อไม้ประมาณโลหนึ่งมาเนี่ย เฮาสามารถส่งหน่อไม้ได้แค่แปรรูปแล้วแค่บ่ถึงกิโลครับ อันนี้คือความจริงนะพี่น้อง อันนี้คือความจริงเลย นี่ครับ แม่ๆ ก็พากันแปรรูปอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าทักมาถามเกี่ยวกับอีหยัง
ของที่มันเอาไปทำกินง่ายๆ เลย หน่อไม้เขี่ยนอย่างเงี้ย
เอาไปหมก ไปซุป
แม่น หน่อไม้เขี่ยน
ไปก้อย
หน่อไม้เล็กๆ ที่เขาไม่ต้องเอาไปอิหยังอะ
หน่อน้อยๆ ก็เอาไปต้มกินกับแจ่วกะปิ
แม่น เอาไปลวกกิน
ต้มกินกับแจ่วกะปิ
เออ เอาไปลวก ให้มัน เอาไปต้ม
จืด ถ้ามันบ่จืด
เป็นหยังเฮาต้องเฮ็ดหน่อไม้เขี่ยน หน่อไม้
หน่อน้อย
ตากแดด แล้วก็หน่อไม้หน่อน้อย ค่อยเฮ็ดเป็นหลายๆ รูปแบบ เป็นหยัง
ก็เป็นตัวเลือกให้คน เราต้องตามคน เราต้องตามความต้องการ เขาต้องการแบบไหน เราก็ต้องสรรหามาดัดแปลงพลิกแพลงตามสิ่งที่เรามีอยู่ เรามีหน่อไม้ หน่อไม้มันไม่ได้ทำได้แค่อย่างเดียว แล้วมันไม่ได้แค่ส่งแบบนี้แล้วจบ มันเอามาแปรรูปได้หลายอย่าง ช่วงนี้เราทำหน่อไม้แห้งด้วยใช่ไหม
หน่อไม้แห้งคือหน่อไม้ที่
หน่อไม้ตากแห้ง หน่อไม้เขี่ยน เขี่ยนเส้น แล้วเอาไปตากแดดเนาะ ลูกค้าที่เขาอยู่ไกลๆ เขาอยากได้ เฮาก็เลย เอ้า ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ ปรากฏว่ามีคนสนใจมากกับหน่อไม้แห้ง
ตอนนี้ก็คือเฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทัน
เป็นหยังมันต้องเฮ็ดบ่ทัน
ฝนตก
มันใช้หน่อไม้เยอะมาก
แดด
แดดนำ ครึ่งโลนี่เราใช้หน่อไม้เท่าไหร่ก็
5 กิโล
5 กิโล
โอ้
คิดเบิ่ง
5 ถึง 6 โลพุ้นแหละ
ลูกค้าที่สั่งมา 1 โลอย่างเงี้ย เราต้องใช้หน่อไม้ 10 โลขึ้น ในการทำ
เห็ดแห้ง
เฮ็ดเพื่อสิ ใช่ เพื่อมาทำเป็นแห้ง 10 กิโล
เฮ็ดหน่อไม้หลายปานใดจนได้เฮ็ดเทิบ <laughs> จนได้เฮ็ดหลังคาครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนำครับ ฝนมา บัดทีนี้ยามเผาก็ต้องมีหลังคา ก็เผาอยู่กันอยู่แบบนี้เป็น 2-3 ชั่วโมงอะ กว่าสิแล้ว เพราะว่าหน่อไม้มันเป็น 100 โลอะ ต่อคนนะ ต่อคน ถ้าเกิดเผาๆ กันรวมๆ แล้วก็เป็นเกือบๆ ตันนะครับ ก็ต้องฟ้าวเผา เผาเสร็จ ต้องฟ้าวเผาให้มันแล้วนะครับ สิไปเฮ็ดเคี่ยน เฮ็ดหน่อ เฮ็ดจั่งใดก็ว่ากันไป อันนี้ก็คือหน้าฝน หน้าฝนก็สิเฮ็ดเทิง นอกจากหน่อไม้เคี่ยนแล้วก็สิเฮ็ดหน่อไม้แห้ง เฮ็ดหน่อไม้แห้ง เฮ็ดหน่อไม้อัดถุง เฮ็ดซี้นแห้ง เฮ็ดขั่วปลา เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขายในช็อปของอันแม่ออกอาสานั่นล่ะพี่น้อง
นี่ล่ะ
ก็สิอยู่นี่ เพราะว่าเป็นคนนอนนาอยู่นี่นะครับ เป็นคนเบิ่ง เป็นคนเบิ่งสถานที่อยู่หม่องนี้ เป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดผู้ใดสนใจนะครับ นอกจากหน่อไม้แล้วก็ยังมีเนื้อแดดเดียวเนาะ แม่นบ่
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว มีถั่วดอกถั่วดิน ที่เป็นของไทบ้าน บ่ได้เฮ็ดแต่ข้าวโป่ง เพราะเฮ็ดข้าวโป่งน่ะเป็นของแม่ออกทางบ้านเนาะ ห้วยโจด ก็สิเฮ็ดคือกันนี่แหละพี่น้อง ก็พากันเผาคือกัน นี่ครับ แต่ว่าสิ่งที่เฮากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ก็คือต้องมีเทิบมีหยังมาบังแดดบังฝนให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นเองนะครับ แต่ละคนก็ไปหาฟืนมารอไว้นะครับ มาถ่าไว้ ฟืนก็บ่ต้องไปหาไสไกล เพราะว่าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาก็มีฟืนอยู่นำนาโคกเฮาอยู่แล้ว ก็มีฟืนหลายนะครับ ก็ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินี่ล่ะเผากันนะครับ แต่ว่าแต่ละคนก็สิแบ่งหน้าที่กันว่า เออ คนนี้เฮ็ดหน่อไม้แห้ง คนนี้เฮ็ดหน่อไม้เคี่ยน คนนี้เฮ็ดหน่อไม้หน่อ จั่งซี้ครับ